สวัสดีจ้าเด็กๆพบกับ English Style Academy วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของ Impact 1บทที่ชื่อว่า Living Together บทที่ 4 นั่นเอง ให้เด็กๆเนี่ยเปิดบทที่ 4นะลูกแล้วก็ให้ดูว่าข้างในเนี่ยเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร เรามาพิจารณาจากหน้าบทแล้วเราจะเห็น แบบนี้นะ เป็นรูปสัตว์ เป็นรูปแรดแล้วก็มีร่ม แล้วก็มีคนเขากำลังหอมแก้มอยู่นะหอมแก้มตัวแรดอยู่ Living together การอยู่ด้วยกันนะครับยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะ ต้องเป็น หน้าที่50หน้าที่60กับ61นะหน้า60 61มีบาบูนมีลิงบาบูนแล้วก็มีลูกลิงเหมือนครอบครัวเลยนะเข้าไปอยู่ในบ้านคน เอ๊ะอันนี้มันเป็นบ้านของเขาหรือเปล่า หรือว่า มีอะไรยังไงเดี๋ยวเราจะต้องศึกษากับ พารากราฟเหล่านี้กัน นะว่าข้างในเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องอะไรกันเรามาดูกันเลย Human wildlife conflict is a big problem all over the world today and it's getting bigger. Human wildlife human คือมนุษย์ Wildlife ก็คือสิ่งมีชีวิต Conflict ก็คือปัญหา Human wildlife conflict ก็คือปัญหาระหว่างมนุษย์กับสัตว์เนี่ยกับสิ่งมีชีวิต Wild แปลว่าป่า Life แปลว่าชีวิตชีวิตในป่าคือสัตว์นั่นเองเนาะ ปัญหาระหว่างสัตว์และมนุษย์ is a big problem เป็นปัญหาใหญ่ all over the world today ทั่วโลกรอบโลกคำว่า all over the world หรือ around the world ก็คือมีความหมายเหมือนกันนั่นเอง And it is getting bigger และมันก็กำลังจะ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น นี่คือเขาจ่าหัวเรื่องไว้ว่าอย่างนี้เรามาดูต่อ Imagine coming home and finding a baboon or two eating breakfast at your table. ให้ลองจินตนาการดูสิว่าคุณกลับมาบ้าน coming home and finding แล้วพบว่า มีลิงบาบูนสักตัวหนึ่ง or two หรือสักสองตัว กำลังกินอาหารเช้าคุณ อยู่บนที่บ้าน That would definitely be a conflict between a human, you, and wildlife, the baboons. มันบอกว่าเนี่ยสิ่งเนี้ย definitely แปลว่า จริงๆที่สุดเลย ตามนี้เลยก็คือจะเป็น conflict สิ่งนี้ก็จะเป็นปัญหาอย่างยิ่งยวดdefinitely be a conflict เป็นปัญหาอย่างยิ่งยวดเพราะว่า conflict เนี่ยแปลว่าปัญหา ระหว่างคุณ ระหว่างมนุษย์ ซึ่งก็คือคุณ and wildlife และสัตว์ป่า ซึ่งก็คือ baboon นี่เขาว่าไว้อย่างนี้ Because baboons are wild เพราะว่าลิงบาบูนเนี่ยมัน wild wild ก็คือตะกี้แปลว่าป่าใช่ไหมแต่ถ้าเป็น adjective เนี่ยอยู่ข้างหลังverb to be นะก็จะแปลว่าป่าเถื่อนเป็น adjective เป็นคำคุณศัพท์ เพราะว่าลิงบาบูนเนี่ยเป็นสัตว์ที่ดุร้ายป่าเถื่อน This type of conflict could be dangerous ปัญหาประเภทเนี้ยจึงเป็นสิ่งที่อันตราย dangerous อันตรายลิงบาบูนเนาะก็ต้องดูอันตราย อันนี้คือ paragraph แรก paragraph ที่สองกันค่ะ In Cape Town, South Africa, humans are interacting with baboons more than ever, right in their own neighborhoods. ที่เคปทาวน์ South Africa ที่เมืองเคปทาวน์ในประเทศ South Africa ประเทศแอฟริกาใต้ มนุษย์เนี่ยกำลังมีปฏิสัมพันธ์ interacting มันแปลว่าปฏิสัมพันธ์ในที่นี้ไม่ได้บอกว่าลบหรือบวกนะ มีปฏิสัมพันธ์กับไม่ได้แปลว่ามีอะไรในเชิงชู้สาว แต่แปลว่ามีการโต้ตอบกันนั่นเองเนาะ มีการโต้ตอบกันระหว่างตัวมนุษย์และบาบูน more than ever มากกว่าที่เคย more than ever มากกว่าที่เคย right in their own neighborhoods right ก็แปลว่าตรงนั้น ไม่ได้แปลว่าขวาแปลว่าตรงนั้นที่นั่น ก็คือตรงที่ไหน in their own neighborhoods neighborhoods แปลว่าข้างบ้านละแวกบ้าน ก็คืออยู่ในท้องถิ่นพำนักที่คุณอยู่ตรงนั้นแหละ ที่ไหนล่ะ ที่เคปทาวน์นั่นเอง เนี่ยเขามีปัญหาอยู่ Because about half of the natural baboon habitat and food in this region disappear เพราะว่าอะไร about half half แปลว่าครึ่งหรือกึ่งหนึ่ง กึ่งหนึ่งหรือครึ่งหนึ่งของ habitat natural baboon habitat คืออะไรคำนี้น่าสนใจเดี๋ยวกูขอปากกาก่อนสักครู่นะมาแล้ว เพราะว่า natural baboon habitat habitat แปลว่าที่อยู่อาศัย ถ้าเป็นสัตว์เราจะใช้คำว่า habitat ถ้าเป็นมนุษย์เราจะใช้เป็น home เป็น accommodation place นะ ถ้าเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เรียกว่า habitat เพราะว่าที่อยู่ทำตามธรรมชาติของบาบูนนั้น ครึ่งหนึ่งเนี่ยของมันเนี่ยของที่อยู่เนี่ย and food และอาหารด้วย in this region ในเขตแดนนี้ เขตแดนนี้คือเขตแดนไหน เคปทาวน์เราพูดถึงเคปทาวน์อยู่ disappear disappear แปลว่าสูญหาย ก็คือไม่มีอยู่ ไม่มีอยู่หรือหายไปก็ได้ หายไป Baboon needed to find new way to get food. บาบูนก็เลยต้องหาวิถีทางใหม่ในการหาอาหาร So they started going into urban areas. ดังนั้นพวกเขาก็เลยลองเข้ามาในเมืองดู urban area ในเมือง ชานเมือง ในเมือง and stealing และขโมย the food they need for survival ที่เขาต้องการสำหรับการมีชีวิตอยู่รอด อันนี้ก็คือพารากราฟที่2ต่อไปเรามาดูพารากราฟที่3 Baboons are very smart animals. เขาเป็นสัตว์ฉลาดนะบาบูนเนี่ย Once they learn that they can easily get food from human หากว่าเขาเนี่ยเรียนรู้ในการได้รับอาหารง่ายๆ จากมนุษย์แล้ว they won't try as hard to hunt for their own food. พวกเขาไม่จะไม่ will ก็คือ won't ก็คือ will not พวกเขาจะไม่พยายามอย่างหนักในการที่จะล่า hunt แปลว่าล่า ล่าอาหารให้แก่ตัวพวกเขาเอง own แปลว่า เจ้าของหรือแปลว่าตัวเขาเอง ด้วยตัวเขาเอง Their own food ก็คือด้วยตัวของเขาเอง People who live near baboon habitats have to control this behavior by limiting the baboon's access to human food and garbage. คนผู้ที่อาศัยอยู่ใกล้กับแหล่งอาศัยของบาบูน have to ต้อง อันนี้คือกริยาหลักเลยนะ อันนี้คือกริยาแท้ของประโยคนี้เลยต้องทำอะไร control ควบคุม พฤติกรรมเหล่านี้ behavior แปลว่าพฤติกรรมเหล่านี้ โดยสิ่งใด limiting limit จำกัด จำกัดสิ่งใด baboon's access การเข้าถึงของบาบูน access แปลว่าการเข้าถึง การเข้าถึงของบาบูนแก่มนุษย์ในด้านของอาหารและขยะ คือไม่ให้บาบูนเข้ามาเพื่อที่จะคุ้ยหาอาหาร หรือคุ้ยขยะหาของกินประมาณนี้ Both humans and wildlife need protection from each other. เขาบอกว่าทั้งมนุษย์นะ both กับ and แปลว่าทั้งและและจุดๆทั้งมนุษย์และ wildlife ทั้งมนุษย์และสัตว์ป่า ต้องการความปลอดภัยซึ่งกันและกัน each other แปลว่าซึ่งกันและกัน Luckily ช่างโชคดี in some places in South Africa there are people who work as โชคดีที่บางที่ใน South Africa แอฟริกาใต้เนี่ยมีคนที่ทำงานในจุดจุดจุด เราจะดูต่อว่าอะไรต่อ มีคนทำงาน work as baboon monitors monitor ก็คือหน้าจอ ในที่นี้ baboon monitor แปลว่าหน้าไม่ได้แปลว่าหน้าจอบาบูนแต่แปลว่า คนที่ต้องคอยสอดส่องดูแล ก็คือเหมือนใช้หน้าใช้ดวงตาของเราสอดส่องทำตัวเองเหมือนกับหน้าจอ นะคะก็คือคนที่ทำงานในฐานะที่เป็นผู้สอดส่องดูแลบาบูนอันนี้อาจจะแปลว่า คนมองคนดูแล นะ monitor นะเป็นบุคคลมากกว่าเป็นสิ่งของนะ Their job is to keep baboons away from home หน้าที่ของเขาคือ keep away แปลว่าออกห่าง เอาบาบูนออกห่างจากบ้าน หน้าที่ของเขาคือไม่ให้บาบูนเข้าไปให้อยู่ไกลๆจากบ้านไว้ อันนี้คือหน้าที่ของเขานะเขาเรียกว่า baboon monitor นั่นเอง Because baboons are afraid of loud noises, monitors use noise making devices to frighten them away. เพราะบาบูนเนี่ยมันกลัว afraid of แปลว่ากลัวกลัวอะไร loud noises loud ดัง noise เสียง กลัวเสียงดัง ดังนั้น monitors ผู้ที่คอยดูแลนั้น use noise making devices อุปกรณ์ noise making แปลว่าการทำเสียงดัง อุปกรณ์สร้างเสียงดัง to frighten frighten แปลว่า to frighten แปลว่าทำให้กลัว ขับไล่พวกมันออกไป ทำให้พวกมันกลัวแล้วออกไปก็ได้ในความแบบนี้ They might also use paintballs to frighten the baboons. พวกเขาในที่นี้ก็คือ monitor ผู้ดูแลนะครับ ผู้ดูแลอาจจะใช้ paintball paintball ก็คือปืนสี เพื่อที่จะทำให้พวกเขากลัวก็ได้ทำให้บาบูนเหล่านั้นกลัวก็ได้ The monitors don't form relationships with the baboons. ผู้ดูแลนั้นไม่สร้าง form S O R M form แปลว่าสร้าง เป็นคำกริยา แปลว่าสร้าง ถ้าเป็นคำนาม แปลว่า กรอกแบบฟอร์มหรือรูปแบบ ถ้าเป็น คำบุพบท from F R O M from แปลว่าจาก ตัวสะกดตัว R สะกดต่างที่กัน อยู่คนละที่กัน แยกให้ออกใช้ให้ถูก Relationship แปลว่าความสัมพันธ์ ผู้ดูแลไม่สร้างความสัมพันธ์ระหว่างบาบูน but they don't mistreat them แต่พวกเขาไม่ปฏิบัติผิดผิด mis แปลว่าผิด treat แปลว่าปฏิบัติ ปฏิบัติ หรือปรนนิบัติ เขาไม่ปฏิบัติสิ่งที่ผิดผิดกับลิง เช่นทำร้ายหรืออะไรประมาณแบบนี้หรือฆ่า either ก็คือด้วยกันไม่ว่าจะสร้างความสัมพันธ์ แล้วก็ไม่ว่าจะทำไม่ดีเนี่ยไม่ทำด้วยกัน อันนี้ก็คือเหมือนคำว่า too ที่แปลว่าด้วย too ไม่ทำทั้งคู่แหละแต่ว่าใช้ในประโยคปฏิเสธ เราจึงไม่ใช้ too ถ้าบอกเล่าเราจะใช้ too เช่น I love you and you love me too อย่างเงี้ยมันบอกบวกเล่าเหมือนกัน มันบวกบวกเหมือนกันความหมายทั้งสองประโยค แต่ถ้าเป็นความหมายเชิงลบ เช่น ฉันไม่ได้สร้างความสัมพันธ์กับเธอ และฉันก็ไม่ได้ทำไม่ดีกับเธอ ดังนั้น too ข้างหลังจึงต้องใช้คำว่า either นะ I don't form relationship with you and I don't mistreat you either อย่างนี้เราไม่ใช้คำว่า too ด้วยกันทั้งหมดเลย too ในบอกเล่าจะใช้ too แต่ด้วยกันในประโยคปฏิเสธใช้คำว่า either มีความหมายแปลว่าก็ด้วยเหมือนกันนะก็ด้วยในปฏิเสธและก็ด้วยในบอกเล่านั่นเอง วันนี้เด็กๆได้ทริคใหม่แล้วนะ They simply work พวกเขาทำงานอย่างง่ายๆเลย to limit conflict จำกัดปัญหา limit conflict ระหว่างมนุษย์และสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์นั่นเองอันนี้ก็คือเป็นบทความเกี่ยวกับเป็นบทนำของเรื่องนี้นั่นเอง เรามาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจกันแต่ละ paragraph Wildlife conflict ก็จะแปลว่าปัญหาต้องอ่านให้ครบนะฮะ Human wildlife conflict ก็จะแปลว่าปัญหาระหว่างมนุษย์และสัตว์ All over the world รอบโลก Imagine จินตนาการ Breakfast อาหารเช้า Conflict ปัญหา Baboons ลิงบาบูน Wild ป่าเถื่อน Type ชนิด ประเภท Definitely อย่างยิ่ง โดยอย่างยิ่ง Humans มนุษย์ Interacting สื่อสาร โต้ตอบ More than ever มากกว่าที่เคย Neighborhoods เพื่อนบ้าน Habitat ที่อยู่อาศัยของสัตว์ Region เขตพื้นที่ Disappear ปรากฏ Urban areas พื้นที่ที่อยู่ในเมือง Survival การมีชีวิตอยู่รอด Hunt ล่า Control ควบคุม Limiting จำกัด Access การเข้าถึง Garbage ขยะ Luckily อย่างโชคดี ช่างโชคดี Monitors ผู้ที่คอยสอดส่องดูแล Keep away ทำให้สิ่งนั้นออกห่างจากอีกสิ่งหนึ่ง Afraid of กลัว Noise เสียงดัง Frightened ทำให้กลัว Mistreat ประพฤติผิด Simply อย่างง่ายค่ะและนี่ก็คือคำศัพท์แล้วก็เนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของบาบูนั่นเองเนาะในบทที่ 4สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ Star English Academy สวัสดีค่ะ